วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องคำวิเศษกันนะคะน้องๆ คำวิเศษคือคำที่มีหน้าที่ขยายคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา หรือคำวิเศษด้วยกันค่ะ และเพื่อให้เนื้อความชัดเจนยิ่งขึ้น คำวิเศษมักจะอยู่หลังคำที่นำมาขยายค่ะ เรามาดูคำวิเศษที่ขยายคำนามกันก่อนเลยนะคะ เช่น นักเรียนกำลังสนใจคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ ในประโยคนี้มีคำว่า เครื่องใหม่ เป็นคำวิเศษ คำว่าเครื่องใหม่ จะขยายคำว่าคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นคำนามค่ะ ต่อมาก็คือคำวิเศษที่ขยายคำสรรพนาม ยกตัวอย่างเช่น เราไม่อยากนึกถึงใครคนนั้นอีกแล้ว ในประโยคนี้มีคำว่า คนนั้น ขยายคำว่า ใคร ซึ่งเป็นคำสรรพนามค่ะ เรามาดูคำวิเศษที่ขยายคำกริยากันบ้างนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เด็กๆ พูดจาไพเราะ ในประโยคนี้มีคำว่า ไพเราะ ขยายคำว่า พูดจา ซึ่งเป็นคำกริยาค่ะ และสุดท้ายคำวิเศษขยายคำวิเศษ ยกตัวอย่างเช่น น้ำในคลองเหลือน้อยจริงๆ ในประโยคนี้คำว่าจริง ขยายคำว่าน้อย ซึ่งเป็นคำวิเศษค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ รู้จักคำวิเศษกันไปแล้ว น้องๆก็อย่าลืมไปทำแบบทดสอบและใบงานกันด้วยนะคะ วันนี้พี่ชูใจต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้านะคะ บ๊ายบาย